อ่ะเข้าใจก็ได้
ไม่มันคือเรื่องสมมุติครับ
โอ้หนูขอ หนูขอไม่ดู ขอบคุณทุกคนที่แท็กมานะคะ แต่หยินขอไม่ดู ติ๊กต็อก ที่มันอาจจะเกี่ยวกับ story ของหยินนะหยินหยินอยากให้มันแบบ เวลาหยินเล่นนะหยินอยากให้มัน real ๆจากของหยินนะไม่อยากเห็นในมุมคนอื่นอะนะหนูหนูหนูขอ แต่ขอบคุณทุกคนที่แท็กมานะคะ อยากให้ทุกคนสนุกไงแบบว่าไม่อยากให้มันมีผลกับการเล่นของหยินนะ
ไอ้แจ็คหูตาเยอะที่นี่กูบอกให้พุดดิ้งพุดดิ้งเพื่อนเยอะนะหูตาเยอะที่นี่มึงอยู่ดีมึงจีบสาวมึงซวยนะบอกให้
พี่แล้วพุดดิ้งมันมีมีจีบผมไหม
ไม่รู้ไปคุยเอง
จีบผมไหม
ไม่รู้ไม่รู้
เจ็บอะไรยังไม่ได้ดูอะไรเลย
ใช้หูตาละ
เออมึงต้อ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 งเคลียร์เอง
ใช้หูตาละ
โดนนะกูโดนหิ้วนะกูโดนหิ้วนะถ้ามึงไม่อยู่อ่ะกูโดนหิ้วไปคุยด้วยกัน
อยู่ครับอยู่ครับ
โอเค
ก็เห็นที่อยากได้คืนก็นี่ไงคืนวันละพันไง
เอาพูดจริงนะวันละพันนะ
ใช่ก็วันละพันไงคะคุณก็มาเอาสิวันละพัน
หมายถึงเมาเช็ค
แล้วคุณจะเอาอะไรล่ะ
เอาไม่รู้ครับก็ถามดู
เบอร์เบอร์เอาเบอร์เอาเบอร์เอาเบอร์อยากได้เบอร์เอาเบอร์
ว่าไม่ใช่ละ
จะเอาอะไรคะก็ก็วันละพันไงเอาไหม
ถ้าวันละพันนั้นก็ต้องมาก็ต้องมาเจอเขาเท่าไหร่อ่ะ กี่กี่วัน
ร้อยวันเลยเหรอ
ร้อยวันร้อยวัน
นี่คุณจะเผาผีผมปะเนี่ย
ร้อยวันอ่ะ
คุณจะเผาผีผมหรือเปล่าคุณจะทำบุญร้อยวันให้ผมเหรอ
ก็ไม่เป็นไรคะเดี๋ยวเก็บไว้ตัวแสน
เอางั้นคุณก็มาให้ผมที่กระดาษกลางสิ
คุณเป็นคนอยากได้คืนคุณก็มาเอาสิ
เราตกลงกันไม่ได้เราก็ต้องแบบนอนคุยกันหน่อยสักนิดนึง
จริงครับบอส
ฮะ
คุย
ก็คุณก็คุณไม่ยอมมาเอาที่แลนแดงไงก็ต้องคุยกันหน่อยนิดนึง
พี่ไปเอาของเขามากี่ใบ
ใบเดียวแต่ดูเขาจะเอาคืนร้อยห
<laughs> ยินมีคนมานั่งถามใน ที เอส ว่าหยินมีแฟนยัง โอ ซี ถามไม่หยุดเลยแต่ไม่บอกนะใครฮะใครคะเนี่ยพี่คิงชอบปั่นนะโอ้เนี่ยชอบปั่นน่ะเฮ้ย
คืนร้อยใบคิดเอาแล้วกัน
คุณผมได้ตั๋วพันแต่คุณเอาตั๋วแสนไป
เนี่ยให้คืนตั้งร้อยใบไม่คุ้มตรงไหนอะ
มันก็ไม่คุ้มเดี๋ยวคุณแลกกับผมไหม
พี่ตอดหรือเปล่าพี่ตอดเปล่า
พันสองใบแล้วก็ตั๋วแสนมา
ก็ได้ถ้างั้นก็เจอกันแค่วันเดียวนะเอาไหมล่ะ
เอาอันนี้คืออยากเจอเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่ใช่
เอาเอา
เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยใครมันกวนวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตั้มไม่ก็ฟังเรา
ชื่อกระเบนนะครับ
ไม่เขาก็รู้อยู่ว่าหยินน่ะโสดอันนี้ไม่ได้บอกใครนะแต่โสดนะ
ฮัลโหลครับ
ให้แล้วค่ะพี่พีให้แล้วให้พี่คิงแล้ว
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรกันเหรอครับเนี่ย
เลยนะเมื่อกี้เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ยินเลยวะ
มาทำอะไรเรเบลเหรอครับ
มาเก็บของ
อ๋อ
ใช่ใช่โสดแต่ไม่ได้บอกใครนะ
มาคนเดียวเหรอครับ มาคนเดียวเหรอครับ
เลือนจ้า
เหนื่อยว่ะแจ็คคุย โอ้ยเหี้ยกูเหนื่อยโอ้ยเหี้ยกูเหนื่อยโอ้ยเหี้ยกูเหนื่อยว่ะแจ็คคุย
โอ้ยพี่มันเร็วพี่หลอมาเร็ว
โอ้ยครับ โอ้ยครับ
โอ้ยพี่
ค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับพี่ พี่พี่หลับด้วยครับพี่
โอ้ยพี่
เขาเกลียดเหรอวะ
พี่หลับพี่พี่หลับ
พี่หลับ
ก่อนก่อนพี่พี่หลับพี่
ถ้าเจอตีนี้ในเมืองน่าจะปวดหัวน่าดู
เหี้ยกูเหนื่อยเหี้ยกูเหนื่อยว่ะแจ็ค
ประเทศเปิดแล้วได้อีกสักพักหนึ่งเนาะค่อยเข้า
ไปซ้ำดิเบาเบาพี่ไม่ให้
มันเข้าคุกอย่างน้อยสามคนพี่
อย่าทำร้ายกันเลยครับอย่าทำร้ายกันเลยได้ไหม
พี่หนวดตัวแสนนี่ว่ะ
เอ้ยเราจะยิงผมทำไมล่ะครับคุณผู้หญิง
ก็ต้องยิงครับพี่หนวดตัวแสน เบาระวังเบา
ช็อตนี้เกือบละเกือบเกือบเป็นนักล่ารอยยิ้มมาช็อตเนี้ยเกือบโดนฆ่ามืดวงอ่ะ
ชื่อตั้มเหรอ ตั้ม
สวัสดีครับหมูเกี่ยวเสียงดังครับ
ฮะ
น้ำพริกเจ้านี้อร่อยจัดแม่ ชีวิตจริงอ่ะ
พี่ตั้มปั่นจังวะ
ไอ้เหี้ยแดกทั้งวัน
แต่พี่เชื่อป่าวว่าผมเคยมีพี่เป็นไอดอลนะเว้ยแต่ว่าตอนหลังอ่ะผมผมไม่เป็นเอ้ยผมไม่มองพี่เป็นไอดอลแล้ว
ผมเป็นไอดอลตัวเอง
ตัวเองเก่งกว่าใช่
เย้ดีแล้วเฮีย โมเยอะโมเยอะโมได้แบบเชื่อมึง
เอาผมสูงสองเมตรอะเอาเอา
โอ้ยทุเรศไอ้ทุเรศไอ้ทุเรศกูฉีกเสื้อพละแม่งเลยสัตว์
อ้าว ได้นะ เฮ้ยก้าวลาวดีกว่า
พี่ช่องนี้เขาตัดน่ารักจัง
ไหวพี่กลับนะ
เอาสิตั้มเดี๋ยวกูไปแคปมึงอะรูปมึงอะเอารูปที่มึงเป็นนกกระเรียงอะ
อะไรอ่ะไม่มีหรอก
รูปเสื้อน้ำเงินนกกระเรียงมึงไงสัตว์
อย่า
เดี๋ยวกูจะมาตั้งโปรไฟล์ทวิตเตอร์กูเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าทำหนูอย่าทำหนู
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
หนูกลัวอย่าทำหนู
เขาตัดดีนะ ถูกเล่นตัวเองเจ็บน้อย เยสลิชจัด ชื่อ โอ ซี น้องชื่อน้องพอเพียงนะทุกคน
คุยมาตั้งแต่เธอยังไม่มีใครอ่ะ เธอทำกับฉันลงได้ไงอ่ะเธอหนีไม่มีแฟนอ่ะโอ้โห เขาฝากมาคอมเมนต์ทางบ้านอะเขาบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือก ไม่ใช่ตัวเลือกแต่ก็ยังไม่เจ็บเท่าการยอมเป็นตัวเลือกและเขาไม่เลือกนี่แหละโอ้โห ไม่ได้ตั้งใจจะหลบหน้าแต่ไม่รู้จะสบตาในสถานะอะไรอ่ะโอ้โห คุยกันจนผูกพันแต่ความสัมพันธ์กลับไม่มีชื่อเรียกอ่ะ
ไหลจัด
อาทิตย์ก่อนเราเพิ่งปล่อยเพลงอ่ะแต่อาทิตย์นี้เราต้องปล่อยเธอไปแล้วอ่ะว้าย
ไหลจัด
ทำเพลงเพื่อที่จะได้อยู่กับเธออะแต่ที่ไหนได้ เธออยู่แค่ในเพลงเธอไม่ได้อยู่กับเราอ่ะโอ้ ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับผมไม่รู้ว่าระหว่างเป็นไข้หรือว่าไม่สบายเนี่ยหรือว่าเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่เขาไม่เอาอะ
โอ้โห
สาเหตุที่น้ำตาของคนแพ้ไหลอ่ะเพราะดวงตากำลังอธิบายสิ่งที่ปากบอกไม่ได้อ่ะเนาะ เธอลงเพลงไปหมี่แล้วเธอก็ไปหมี่คนใหม่เลยเหรอ
ไหลจัด ผู้ชายแบบนี้น่ากลัวนะ ทุกคนแบบคารมดีอ่ะ น่ากลัวจัดเลย
Yo, cuz, put down my mic, lets you know how to use it. This is old school, not preschool, so don't Doctor Seuss it.
แล้วมึงเป็นเยี่ยเด็กแบกคนได้ตามพวกเราเยี่ยคนเด็กแบกบอกเยี่ยคนได้ต่อได้ตามพวกเสร็จแล้วกันแล้วก็ได้ต่อคนได้ตามพวกเราเยี่ยเด็กแบกบอกเยี่ยใครจะหมดรถสลุงได้ตามพวกเราเยี่ยหมดแล้วไม่ได้คนได้ต่อคนได้ตามพวกเราเด็กแบกแล้วหัวตัวหัวทองเยี่ยไปต่อสกุลรู้แล้วครับคนเด็กต่อปากคุยเด็กเยี่ยนี่กูบัญชาตามพวกเราเยี่ยใครก็จะมึงว่าเด็กว่าสลุงได้ตามสลุงถุงมือเยี่ยไปต่อสักกันปากคุยไอเด็กเหี้ยได้ตามก็เยี่ยมึงเยี่ยใครจะมึงเด็กว่าสลุงได้ตามพวกเรากูเห็นหน้ามึงแล้วกูจะอ้วกไอเด็กเหี้ยด่าก็มัวด่าก็กาเยี่ยด่าก็เป็นขำเยี่ยไปต่อเยี่ยต่อคำของแม่งเรียกไปต่อเรียกคนเด็กรู้แล้วก็เด็กแบกบอกว่าคุยด่าก็มัวมือใส่เยี่ยคุยเด็กเหี้ยสักกูสักเหี้ยอะไรสักเหี้ยขี้เลี้ยงมาแล้วตามพวกเราเยี่ยสักปากคาขายไม่ได้เด็กต่อยคนแล้วตามพวกเราเยี่ยใครจะมึงเด็กเกิดกันเล่นเกมกันแต่ปากคุยไอเด็กเหี้ยขายยากเหี้ยใครจะมาโดนสลัดด่าก็มัวด่าก็ไม่เป็นไอเด็กเหี้ยอะไรปะคุยแรปก็ไม่ชัดไอเด็กเหี้ยคุยกูแรประดับไฮก็ได้ไปควายจอด่าก็มัว
โอ้โห
แล้วหลบนะครับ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 
ไม่เห็นเหรอคะว่าจอดอยู่ค่ะ
เห็นก็ไม่ไม่พูดหรอกครับว่าให้หลบอ่ะถ้าเห็นน่ะ
แล้วทำไมต้องอยากได้ตรงที่ที่มีเจ้าของเหรอคะ
ก็อยากได้คนมีเจ้าของอะครับ ชอบอะไรที่มันท้าทายดีครับ ชอบเวลาเขาเอาปืนมาจ่อกับบาลแล้วพูดว่ามึงจะเลิกยุ่งกับเมียกูไหมอะอะไรเงี้ย ชอบประโยคแบบเนี้ยครับมันกินใจดี
มึงจะเลิกยุ่งกับเมียกูไหม
เมื่อหมึกเจอแจ็คกี้ครั้งแรก
ครับสวัสดีครับ
เลยครับ
อุ้ย อุ้ย
มีอาการ
เอาดีสวัสดีครับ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 แจ็คกี้ F F C ครับ F C นี่แบบสาระจริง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 ๆแบบจริง ๆ เลย เพราะว่าตอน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 นั้นอะตอน
เอาแบบไอ้นี่หน่อย
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บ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 ไม่ไม่ไม่เก็บเก็บอาการไม่อยู่จริงๆ คือ อุ้ย จริงๆจริงๆจริงๆผมผมผมชอบมากชอบมากชอบชอบจริงๆวันนั้นน่ะมันมันมันมีมีแค่ลุงแล้วก็ เอ่อ แล้วก็ใครอีกหลายหลายๆคนแหละที่ที่อยู่ในทีมซ้อม
หมึกเสียการจัดอะ
ไม่ไม่เคยคุยแจ็คกี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าครับมาเข้าเรื่องต่อเลย
ฟอร์มไม่ได้นะห้าม
ไม่ค่อยรู้รายละเอียดที่นี่
ครับครับแจ็คกี้ถอดถอดถอดหน้ากากให้ดูได้ไหมครับ
อยากดูตอนแรกอะเคยพูดไว้ว่าแบบอยากเห็นเวลาสองคนเนี้ยเจรจากันมากเลย
เล่นกัน
แล้ววันต่อมาก็ได้ดูจริง
ใช้คำว่าแบบเอากันตายอะครับ ก็คือสมมุติถ้าเข้าตู้เราจะไม่ซื้อบัตรประกัน
ครับ
ใช่
ๆ ถ่ายรัว
หรือว่าไงอ่ะ
อ่าตั้มไม่ได้ฟังเลยเมื่อกี้ ขออีกที
ดี
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
เขาเขาเตะเตะเตะแบบ
ๆ อารมณ์ story อะทุกคนก็แบบขำๆฮาๆไง
ความท้าทายคืออะไร target ของมึงคืออะไร แล้วมึงจะมาเป็นปีศาจได้ไง ถ้ามึงทำตัวปัญญาอ่อนอย่างนี้พี่จะเขาสอนผมมาครับเมื่อกี้เลย
อ่ะ
มันไม่รู้อ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ
โอ้โห
ซึ่งพอเขาพูดปลุกใจอ่ะ ผมก็รับไม่ได้
ไม่สนใจพี่ตั้มเลยอะหมึกอะ
ที่จะไปพูดแบบติ่มๆอะไรเงี้ย
อ่า